นี่นายบิวชีสร้างบ้านเหรอเนี่ย บ้านแกมีขี้มูกเต็มเลย เดี๋ยวฉันมาสอน อ้อยคิดอะไร อะไรอ่ะตอนนี้ฉันต้องมาสอนเหรอ ที่นาที่ฉันต้องมาสอนน้องอีกแล้วตอนนี้พี่อ่ะต้องมาสอนน้องอีกแล้ว อ้อสอนน้องก็ได้โอ้ มันต้องยาวแค่ไหนอะตึกอะ อืมๆมันต้องสร้างกำแพงด้านบนก่อนแล้วค่อยเอา เราใส่ โอเค ไปเซิร์ฟนี้ฮะอืม เอ้ย ช่วงนี้เราไม่ค่อยสบายเลยเว้ย ไม่ค่อยสบาย เราไม่บอกหรอกว่าเราติดเชื้ออะไร เพราะอยู่เรากลัวเพื่อนกลัว โอเค ยกของพวกนี้ทิ้งให้หมด โอเค เราวางมาด้วย โอเค โอเค ทำตรงไหนดีนะ มันมีที่กว้างๆให้เราทำไหมอะ นี่เราอยู่ในป่าใหญ่เลยนะ เนี่ยต้นไม้เต็มเลยอะมันทำไม่ได้ โอเค ทำด้วย เดี๋ยวเราทำเกมโหมดให้เพื่อนเดี๋ยวเราโชว์บ้านให้ดูเลย บ้านในคลิป Minecraft ที่ชื่อว่าห้าห้าห้าในคลิปที่นานมากแล้ว เพื่อนจะไม่ยอมรู้วิธีสร้าง เพื่อนนี่เราไม่น่าตัดคลิปเลย เล่นบ้านโคตรนานเลยอะโอเค เราจะคือเราชอบบ้านตัวเองก็เลยต้องเล่นบ้านหน่อย โอเค หายแล้วหายแล้วไปไปหน่อยเลยไปเร็วๆหน่อยไปเร็วๆหน่อย ตรงนี้ใช่ไหม เออตรงนี้แหละ ตรงนี้นั่นแหละที่มันเหมาะกับการสร้างบ้าน ที่ขั้นแรกเราจะทำมันแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดขั้นที่สองเราทำมัน ใหญ่ๆยาวๆนี่เรามาสอนวิธีการทำบ้านให้น้อง น้องนี่สร้างบ้านไม่เป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวสอนให้เดี๋ยวพี่สอนให้ นี่น้องยังมาด่าพี่อีก พี่บอกเลยพี่แกร่างดีบุจีได้ด้วย แกร่างโหดไหมล่ะ ร่างดีมันร่างมีร่างโหดโอเค ได้ได้แล้วใช่ไหมใช่ สอง อ้าวไม่อันนี้มันคือมันรัวแต่ทำบ้านยาวโอเค โอ้ อืม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองเอาเอาเอา สองสาม โอเค หนึ่ง สองสาม โอเคหนึ่งสอง สามโอเคหนึ่ง สองอ๋ออ๋อสองสอง สอง หนึ่ง สองฮะหนึ่ง สองโอเค ที่สามเราจะตีแหละ โอเค ตีไปเรื่อยๆฮะจนกว่าจะถึงด้านล่าง โอเค ตีตี ตี โอเคต่อไปลาวาฮะ ลาวาดำน้ำเปล่าฮะ ต่อไปฟองน้ำเอาฟองน้ำมาด้วย ไหน อ๋อ ตรงที่นอนนี่เอง เอามาวางไว้ตรงนี้ค่ะ ไหนฟองน้ำนี่ ก็หาหาฟองน้ำตรงนี้ เอ้ยอะไรเนี่ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งมาเป็นตอนนี้ดิ เดี๋ยวก็อยู่ก่อนเดี๋ยวหาฟองน้ำก่อนเพื่อน ไม่ต้องมาดีลาคลิปนั้นหรอก คลิปนี้ไม่ใช่ช็อตรู้ไหม ฉันไม่รู้ฉันจำไม่ได้ว่าฉันอยู่ไหน สักบ้านยากจริงๆเนี่ย พี่ได้ยังไม่รู้อีกลืมแล้วว่าใช้ ลืมแล้วฟองน้ำอยู่ไหน นี่ล็อกไม่นี่ล็อกแต่ทำบ้านยาวๆแบบนี้มันทำยากนะ น้องน้องพี่คิดว่ามันทำยากไปแหละ พี่ทำบ้านไม่เป็นน่ะ เนี่ยใช่แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวสองอันนี้ โอเคน้ำมา อันนี้ใช่ อันนี้ใช่ดิ เกิดอันนี้ล่ะ เออไม่ใช่เดี๋ยวก่อน โดนน้ำ โดนน้ำ ไม่ได้ เดี๋ยว แล้วก็ โอเคอันนี้นั่นแหละคือฟองน้ำ ตายโยที่ทิ้งแฮะ ดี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  จำได้แล้วดาวฟองน้ำคืออยู่ไหน โอเค ตีตี ตีหนึ่งสองสาม โอเค บินกลับไปที่บ้านฮะ แต่บ้านมันหลังคาและอยู่เหมือนเดิม ใช่ใช่ ได้ มันต้องยาวกว่านี้ โอเค เดี๋ยว หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าฮะ โอเคต่อไปด้านนี้ต่อไปด้านนี้นะคะ เราสร้างบ้านใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยุย อะไรยาวๆนี่ ห้า หกอ๋อหก บอกว่าให้ตามเลขหกดิเออ หก โอเค เราขี้เกียจทำละโอเคทำแบบนี้ไปเลย ต้องมาตรงนี้ด้วย โอเคเดี๋ยวรอก่อนฮะ เดี๋ยวเราตัดคลิป นะ เกลียดคลิป แต่ว่า ซีวีเอลดีเดี๋ยวตัดคลิปก่อนเดี๋ยวคลิปนานไป ฮะโอเคเสร็จแล้วโอ้ โห มีแล้วโอเคได้เวลา สร้างน้ำ โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนมันทำยังไงเนี่ยอ๋อ โอเค โอ้ย เรานี่ทำไมมันต้องทำฟองน้ำพังด้วยเนี่ย ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรด้านบนดิ โอเค ตีฮะเฮ้ยไม่ใช่ตีบอกบ้าน ก่อนตีโดนฮะ ตีโดนแล้วสร้างมาดิโอเค ต่อไปสร้างฟองน้ำ อย่า โอเคก่อนที่น้ำจะหมดฮะ ต้องทำให้น้ำหมดเลย บ้านเหม็นเหม็นเองมันไม่ดี เราต้องมาสอนบ้านละโอเคตรงไหน ตรงนี้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ทำคลิปอยู่ โอ้ย เสียงดังเลยตอนนี้ใครเสียงดัง เดี๋ยวเดี๋ยวน้องได้ว่าอีก เดี๋ยวน้องได้คิดจะว่าอีก มันเอ้ย มันขี้เกียจมันต้องสร้างสร้างบ้าน เฮ้ยเอาฟองน้ำไม่ได้จะทำเสนีย เฮ้ยเสีย ออกไปอีแมวอีแมวโชดสกปรก อย่าละคันอีกนะ อย่าทำเราคัน อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอีแมวโชด อย่าอย่านะอย่านะอย่านะเดี๋ยวหยิบเด็กมาตีเลย ยังก็ขุดอีก ออกไป ฮะอีแมวโชดออกไปเลย จะขึ้นมาที่นอน แม่มันขึ้นมาที่นอนแล้วอีเฉียงอ่ะ โห
ลงมานี่ ลงมานี่
เตะแม่มึง
ดูอ่ะ
เตะมันแม่มในเฉียงเรารำคาญ นี่แต่ มันรู้อีมันไงอือหือ ฟองน้ำเนี่ยกับปลังกัง ไม่ใช่ พูด
ลูกอาข้าวไข่เจียวมาแล้วนะ
โอเค เอ๊ะ
ของที่สาม
อู้หู อู้
เอามาโอเคไหม
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยว
นะก่อน
อู้กำลังพังน้ำอยู่โหลตัดคลิปดีกว่า
อยากกินอ่ะ
แต่เราตัดคลิปเพื่อจะกินอาหารกันนะ ตัดคลิปกินอาหารนะ โอเค นี่ค่ะ กินกินไข่กินไข่ กินไข่กินไข่โอเค นี่มันไข่นึกว่าอร่อยจังเลยโอเคนี่โอ้โคตรยาวเลยนี่เราสร้างตึกแล้วเหรอ นี่คือตึกในนานแล้วนะที่เขาฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ไม่ไปดูที่ก่อนล่ะ
ออก นะฮะอืม เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างพื้นก่อน พื้นโอเคพื้นสีดำ โอเค ขอตัวลาไปก่อนในคลิปหน้านะเพื่อต้องสร้างแบบนี้แล้วก็ของอะไรก็ได้มาใส่ใส่เอาที่นอนมาใส่ก็ได้รู้ไหม แบบนี้มันกากเกินไป เรามาสอนน้องโอเคพี่เก่งไหมล่ะ แม่น้องไม่ดูน้องอายุเท่าไหร่เราอายุเจ็ดขวบแล้วนะ พี่อายุเจ็ดขวบรู้ไหมแต่พี่เจ้าตัวเล็ก แล้วพี่เราเป็นผู้หญิงที่สวยสวย แต่เป็นผู้หญิงที่ทำบาป แต่แม่เขาไม่ยอมหรอกตีอย่างเดียว โอเค
อืม
โอเค
มันไม่ถึงหนึ่งไร่ไม่ใช่หรอ มันแค่เท่าไหร่
โอเค
เออ แค่งานเดียว
เอ๊ะตรงไหน
อืม อืม
อะไรอะตรงไหน ตรงเนี้ย
อืม
อะไรไอ้เขียนบ้า ขวัดขวางตลอดเลย โอเคโอ้ยาวมาก โอเค โอเค ได้แล้วบ้าน บ้านที่เทียนเยอะมากที่สุดในโลกโอเค
อืม
ตรงนี้โอเค โอเคที่นี่เราสร้างบ้านเสร็จแล้ว มืดเลย โอ้โห ดูตึกดิตึกก้อนหิน
อืม
โอ้โห มันกระเทพเป็นตอนไหนฮะ นี่ตึกก้อนหินมันมีรูด้วย ใส่น้ำกัด หืม ฮะ ตีไว้ ปรับเกมโหมดอยู่เนี่ยโอเค ขอตัวลาไปก่อนในคลิป หน้านะครับ